สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เป็นไงครับ แนวทางที่วางไว้ให้ครับเมื่อวานนี้ครับทางด้านศึกเจลีกครับนะครับ ก็เป็นทางด้านนาโกย่าแคมปัสนะครับ พบทางด้านซานเฟสฮิโรชิมานะครับ ก็ผมให้อยู่ทางด้านทีมเยือนนะครับอย่างด้านซานเฟสฮิโรชิมานะครับ เมื่อวานนี้ก็เอาชนะทางด้านเจ้าบ้านครับ อย่างทางด้านนาโกย่าแคมปัสได้ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ก็ถือว่า win กันไปครับผม สอง วันต่อเนื่องแล้วครับสำหรับตัวหน้าช่องนะครับ ยังไม่พอครับตัว V นะครับในชมรมของเราครับ สาม วันต่อเนื่องแล้วนะ เมื่อวานนี้ผมให้อยู่ทางด้านทีมชาติเยอรมันอายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เอาชนะทางด้านอิสราเอลไปที่ ห้า ประตูต่อหนึ่งครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกในชมรมในกลุ่มทุกท่านนะครับในส่วนโปรแกรมวันนี้ครับคู่พรีวิวนะครับหน้าช่องนะครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามครับอย่างนี้ทุกวันครับผมหยิบยกเป็นรายการทางด้านเนชั่นลีกนะครับเป็นทางด้านอาเซอร์ไบจันนะครับเล่นในบ้านพบทางด้านทีมชาติสวีเดนครับลงเตะในเวลาห้าทุ่มนะครับต้องบอกว่านะครับคู่นี้นะครับเป็นการแข่งขันเนชั่นลีกในกลุ่ม สี่ นะครับมาดูฟอร์มกันนิดนึงครับอาเซอร์ไบจันครับในเกมล่าสุดครับพวกเขานี่เอาชนะทางด้านทีมชาติคาซัคสถานครับไปที่ สาม ประตูต่อ สอง ครับในรายการฟุตบอลกระชับมิตรนั่นเองนะครับในส่วนวันนี้นะครับขุมกำลังนะครับก็ค่อนข้างที่จะ full team เลยนะครับนักเตะนะครับที่เรียกเข้ามานะครับในทีมชุดนี้ก็จะมีทางด้านรามิลเซดาเยฟทวนไบยามอฟนะครับรวมถึงด้านมาฮีเรมเบลลี่นะครับจากสโมสรเนนแบกนะครับในเยอรมันนั่นเองในส่วนของทางด้านทีมชาติสวีเดนนะครับในเกมล่าสุดของพวกเขานี่พวกเขาแพ้ให้กับทางด้านทีมชาติเซอร์เบียครับไปที่ศูนย์ประตูต่อสองครับในรายการเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของกลางวันนี้ครับจะขาดทางด้านเอมิลคราฟนะครับแบ็กซ้ายจากสโมสรนิวคาสเซิลในเกาะอังกฤษนะครับที่บาดเจ็บแล้วก็ถอนตัวออกไปนั่นเองนะครับส่วนการจัดเซตผู้เล่นครับวันนี้ครับสามประสานแดนหน้าก็จะมีทางด้านแอนโทนีอีลังกานะครับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับรวมถึงด้านนิคลาสอีเลสันนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนนั่นเองนะครับในส่วน head to head นะครับที่เจอกันล่าสุดครับเล่นในบ้านของทางด้านอาเซอร์ไบจันครับอาเซอร์ไบจันชนะทางด้านสวีเดนไปที่สามประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับนะอ่ะทีนี้เรามาเข้าสู่ทัศนะมุมมองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับอาเซอร์ไบจันนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรองทางด้านสวีเดนนะครับแต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าฟอร์มของสวีเดนนะครับไม่ได้เปรี้ยงปร้างอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะครับสวีเดนไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับกับเรทนะครับที่สวีเดนบุกไปต่อทางด้านอาเซอร์ไบจันถึงหนึ่งช่วงตัววันนี้นะครับลุ้นเม็ดสองที่จะกินข้ามเลทนี่ผมว่ายังยากเลยนะครับอาเซอร์ไบจันนี่พวกเขามีดีพอนะครับกับการลงเล่นในบ้านนะครับวันนี้นะครับผมเชื่อว่าอาเซอร์ไบจันนะครับถึงแม้จะแพ้สวีเดนก็ไม่น่าที่จะแพ้ถึงสองช่วงตัวนะครับวันนี้ให้ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านอาเซอร์ไบจันได้เลยครับในรายการเนชั่นลีกกรุ๊ป ซี นะครับในเกมการแข่งขันในคืนนี้นะครับนะส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับไปติดตามทางด้านตัววีนะครับชุดโครงการสามแล้วก็บอลไลฟ์บอลสดบอลตัวอื่นของผมครับไปติดตามครับทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านบ้านเขียวครับเรามีทีมงานคอยรับใช้ท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับจากกันวันนี้นะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับผม